ทั้งปูม้าแกะ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบมากันทั้งสวนสัตว์เลย รับรองว่าไฮโซสุขภาพดีอย่างแน่นอนนะ คำใหญ่มาก Super Good Food by Foodland กับผมเชฟน่านในวันนี้นะครับ จะชวนทุกคนเลยมาทำโอโคโนมิยากิในแบบฉบับที่เรียกว่าสุขภาพดีสุดๆนะครับ เพราะว่าเราจัดเต็มทั้งกะหล่ำปลีแครอทเห็ดหอมนะฮะ เรียกได้ว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยสุขภาพดีอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับทำง่ายอีกด้วยนะเพราะผมเลือกใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะครับ จากแบรนด์ Dr. Oetker Nona นั่นเองนะฮะ สุดท้ายนะครับ top ด้วยปูสดๆจากปูสดชาวเล Siam Crab นะครับ รับรองว่าไฮโซสุขภาพดีอย่างแน่นอนนะอ่ะบรรยายมาขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อยากกินละไปโอโคโนมิยากินะครับ หลายคนเชื่อเลยว่าคิดว่าเป็นอาหารไกลตัวต้องกินนอกบ้านนะฮะ วันนี้จะมาทำง่ายๆนะ ไม่ต้องเตรียมแป้งให้วุ่นวายนะครับ ส่วนผสมก็มีเฮ้ยเขาเรียกว่ามีในครัวเลยละกันนะ มีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมแป้งก่อนนะครับ วันนี้เราใช้แป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะเพื่อความง่ายนะครับ กล่องเดียวเอาอยู่ เราจะใช้รส original นะครับ กล่องนึงนะครับ สามารถแบ่งใช้ได้นะ ครึ่งหนึ่งทำแพนเค้ก อีกครึ่งหนึ่งเอามาทำโอโคโนมิยากิ อิ่มทั้งบ้านอะ รส original ออกมาแล้วนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมี 400 กรัม เราใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือ 200 กรัมก็พอ จากนั้นนะครับเราจะเตรียมแป้งก่อนนะฮะ โดยปรุงแป้งด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็ใส่ไข่ไป1ฟอง จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะใช้น้ำแช่เห็ดหอมนั่นเองเนาะ เรามีอยู่แล้ว คนนะครับให้เนื้อแป้งเนี่ยเข้ากันดีเลยนะฮะ ลักษณะแป้งของเราที่ต้องใช้เนี่ยจะมีความข้นหน่อยนะ อย่าให้เหลวจนเกินไปไม่งั้นเขาจะไม่สามารถที่จะพยุงส่วนผสมที่เป็นผักอื่นๆได้นะครับก็จะเอาความข้นประมาณนี้ให้เหนียวนิดนึง จากนั้นนะครับเราพักแป้งก่อน ให้แป้งเขาดูดความชื้นเต็มที่ ระหว่างนี้เนี่ยเรามาเตรียมส่วนผสมกะหล่ำปลีนะฮะสับมาเรียบร้อยแล้วสะดวกมาก เราจะใส่แครอทสับด้วยนะครับ แครอทเนี่ยก็ปอกเปลือกสับละเอียดนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเห็ดหอมนั่นเอง เราใช้เห็ดหอมแห้งนะ เพื่อนๆเอามาแช่น้ำอุ่น แล้วก็ให้เขาแบบคลายตัวนุ่มดีนะครับ จากนั้นนะเก็บน้ำมาไว้นะครับ ตัวเห็ดหอมเนี่ยบีบน้ำให้หมาด แล้วก็เอาจะมาสับเช่นกัน เมื่อเราหั่นเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมกับแป้งเลยนะฮะ นี่แป้งเราได้ที่แล้วกะหล่ำปลีไปเป่าโอ้โหเยอะฮะเป็นไงอะแครอทนะฮะปั๊มเห็นไหมเหมาะมากๆนะครับ ที่จะเป็นอาหารสำหรับทุกวัย แล้วก็เห็ดหอมตามลงไปอีก จากนั้นเราก็คนผสม หลังจากเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะครับให้คนกินนะพร้อมที่จะนั่งกินก่อนจากนั้นนะครับทำโอโคโนมิยากิสดๆใหม่ๆนะครับทำเสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืม top ด้วยเนื้อปูนะแนะนำเลยนะครับว่าเรามีเนื้อปูม้าสดชาวเลนะครับ Siam Crab นั่นเองนะสามารถที่จะเลือกใช้ได้แบบสบายมากๆใครมีปัญหาเรื่องแกะปูแนะนำเชฟน่านแนะนำเลยตัวนี้นะครับก่อนนำมาใช้เพื่อนๆก็เอาไปนึ่งซะก่อน test ความสดให้ดู หวานสดเหมือนเดิม มีความเป็นแบบริมๆของเนื้อปูนะฮะปูสดชาวเลสยามแครบตัวนี้นะครับผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนและมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลเลยนะครับทำให้มั่นใจได้เลยว่ามันสดสะอาดปลอดภัยนั่นเองนะฮะเวลาใช้เนี่ยแนะนำเพื่อนๆว่าซองหนึ่งนะเอามา defrost หรือเอามาออกนอกช่องแข็งให้เขาละลายเย็นดีจากนั้นเนี่ยอุ่นซะก่อนนิดนึงนะฮะอุ่นด้วยอันนึ่งก็ได้หรือว่าอาจจะพรมน้ำนิดนึงเข้าไมโครเวฟแป๊บเดียวเท่านั้นก็ได้นะฮะให้เขาแบบคลายตัวเล็กน้อยจากนั้นเนี่ยใช้ทั้งหมดทั้งซองทีเดียวนะอย่าเหลือเก็บไว้เพราะว่าหลังจากที่เราคลายความเย็นแล้วเนี่ยเนื้อปูหรือว่าของทะเลเนี่ยจะหมดสภาพอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับต้องกินตอนสดๆเท่านั้นถึงจะอร่อยอ่ะเริ่มทำกันเลยขั้นต้นนะครับเดี๋ยวตั้งเตาก่อนจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราเอาเนยลงนิดหน่อย เนยลงไปแล้ว เรากระจายเนยให้ทั่วกระทะดีนะครับเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะเพื่อนๆต้องหรี่ไฟหน่อยเนาะคนโอโคโนมิยากิส่วนผสมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตักให้ประมาณชิ้นพอคำอ่ะเหมือนแพนเค้ก วางตรงกลางเข้าไปอย่างนี้แล้วเราก็จะใช้ตะหลิว2อันเนี่ยตะล่อมให้เขาเป็นทรงกลมนะครับ กดลงไปหน่อย ให้มีความหนานิดนึงนะแล้วก็ตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปเราจะปิดฝาทอดแบบนี้ด้านละ4นาทีนะครับพอครบ4นาทีเราจะกลับด้านทอดต่ออีก4นาทีก็เป็นอันสุกดีแล้ว พามพามเรียบร้อยนะครับอันแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตักขึ้นก่อน พักไว้ทำอันที่2ต่อไปเลย ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอโคโนมิยากิของเรามีคนรอชิมอยู่เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยไป เพื่อให้มันเป็นอาหารเช้าสุดพิเศษหรือเป็นอาหารสุขภาพเติมสลัดลงไปนิดนึงข้างจานรับรองว่า กินแล้วอร่อยไม่รู้สึกผิดแถมสุขภาพดีต่างหากนะเวลากินนะฮะถ้าไม่เน้นความสวยงามมากนะตัดเป็นคำๆแบบนี้นะ top ด้วยเนื้อปูนะฮะเต็มคำแบบเต็มเลยสุดๆเลยนะแล้วเราก็จัดเข้าไปเลย คำใหญ่มาก กินเข้าไปแล้วนะครับ เจอโอโคโนมิยากิที่มีทั้งแบบผักหลากหลายเลยนะฮะ แล้วยังได้เนื้อสัตว์ทั้งปูม้าแกะ โอ้โห เรียกได้ว่าแบบมากันทั้งสวนสัตว์เลย ไม่ใช่ บอกได้เลยนะครับว่าสะดวกสบายมากทำง่ายนะครับ แถมได้กินผักเยอะสุขภาพดีสุดๆนะครับ เนื้อปูเนี่ยเข้ากันได้ดีกับโอโคโนมิยากิมากๆนะอยากให้ลองไปทำดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูแล้วอยากทำบ้างนะครับ สนใจสินค้า Dr. Oetker Nona แล้วก็ปูสดชาวเล Siam Crab นะครับ สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ที่ Foodland Supermarket และร้านค้าชั้นนำทั่วไปนั่นเองนะฮะ ก่อนจากกันนะครับ มีข่าวดีมาบอกแบรนด์ Dr. Oetker Nona เนี่ยมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะฮะ เมื่อเราซื้อแป้งขนมนะฮะ แบรนด์ Dr. Oetker Nona เนี่ยครบ 199 บาท รับไปเลยกระเป๋า shopping bag ราคา 59 บาทฟรีทันทีนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆช็อประหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ รายละเอียดดูจากข้อมูลด้านล่างได้เลยนะฮะ และคลิปต่อไปจะมีเมนูอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ